ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับวันนี้ก็มากันเย็นหน่อยนะครับ วันนี้ ปรับปรุงพื้นที่นะครับเก็บกวาดเล้านะครับก็เมื่อคืนนะครับเมื่อวานนะครับฝนตก หนักมากนะครับแล้วก็ลมด้วยนะครับ ก็เด็กๆปลอดภัยดีนะครับสแลมบริเวณนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับแต่มีเสียหายตรงหน้าบ้านนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตลูกกระต่ายน้อยนะครับอันนี้ไฟยังไม่ติดนะครับโซลาร์เซลล์เดี๋ยวไฟก็จะติดลูกกระต่ายน้อย ที่เราอัปเดตกันตอนนั้นมันมี4ตัวนะครับ4ตัวที่เราแยกมาตอนนี้ผมเอาไว้ใส่ไว้ตรงนั้นแล้วนะครับก็แม่เขาดูแลอยู่ตอนนี้เหลือ3ตัวนะครับ เขาเสียไปเมื่อวานนี้ครับ1ตัวนะครับ นี่ครับมาค่ำหน่อยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมนะครับลูกกระต่ายนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับใส่กรงไปแล้วครับ ช่วงนี้นี่ฝนตก แทบจะทุกวันเลยนะครับ นี่ครับ กระต่ายเราโอ้ โตไวมากเลยครับ <laughs> นี่ครับจับได้แล้วนะครับจับได้แล้ว นี่ครับตาก็ยังไม่แตกดีนะครับ นี่ครับ โอ้โหฟ้าร้องอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเริ่มลืมตาแล้ว โอ้ล่วงล่วงล่วง อันนี้สีนี้โอ้ตรงนี้มันจะลื่นๆนะครับ นี่ครับ <coughs> 3ตัวเหลือ3ตัว มันกระต่ายน้อยนิ่มมากเลย นิ่มมากเลย วันนั้นฝนตกนี่เขาโดนฝนด้วยนะครับ เนี่ยมีตัวสีส้มแบบนี้2ตัว แต่มันจะมีแบบนี้อีกตัวหนึ่งครับที่เสียไปที่ตายไปนะครับตัวแบบเนี้ย เฮ้ยตัวนี้มันเป็นอะไรวะ ดูว่ามันลื่นมันเลยยังวิ่งไม่ได้ ต้องรอให้เขาโตกว่านี้หน่อย แม่เขาก็ห่วงนะครับ ตายน้อยครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับก็จะ น่าจะอีกสัก2สัปดาห์ เดี๋ยวผมจะเอาตะกร้ามาใส่ให้เขาแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่ใหม่เหมือนกันนะครับที่ผสมแล้วแต่ว่า ยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เราเอามากัน น่าจะประมาณวันที่4พฤศจิกาหรือประมาณเนี้ยครับเนี่ย ก็ประมาณ 6-7 เดือนแล้วครับ น่าจะ6เดือนนะ ผสมเรียบร้อยครับผสมเรียบร้อยแล้วแต่ แล้วตัวนี้อีกตัวนึงครับตัวนี้ที่เขาเกิดมาแล้ว ลูกเขาตายหมดเลยนะครับ เนี่ยผสมแล้วนะครับเอาเข้าผสมแล้วนะครับผสมกับพ่อพันธุ์เรียบร้อยครับเป็นกระต่ายโปลิสนะครับตัวเมียเป็นโปลิสตัวผู้ก็โปลิสนะครับ เนี่ยตัวขาวเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเกิดลูกมา 5ตัวหรือ4 5ตัวนะครับได้5ตัวนะครับตัวนี้5ตัวแล้วคราวนี้เขาไม่ให้ลูกเขากินนมไม่เลี้ยงลูกนะครับ ผมก็พยายามที่จะป้อนนมเขานะครับแต่ว่าเขาไม่รอดนะครับผอมแล้วก็ตายนะครับตายหมดเลยนะครับ5ตัว เดี๋ยว ต้องรอคอกต่อไปนะครับผมคิดว่าเขาคงจะเก่งกว่านี้นะครับคงจะเก่งกว่าเดิม ในการเลี้ยงลูก แต่ตัวนี้ครับหลายคอกแล้วครับตัวนี้น่าจะตั้งแต่มาอยู่กับผมเนี่ย แม่ตัวนี้เหรอแม่ตัวนี้ ปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งอายุปีกว่าแล้วครับแม่ตัวนี้ครับ เพราะว่ามาอยู่กับผมเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ ได้ลูกมาประมาณ น่าจะ 4-5 คอกแล้วมั้งครับ นิวซีแลนด์ไว้นะครับก็ใกล้เคียงที่จะน่าจะใกล้ๆผสมได้แล้วครับ นี่และอยู่ข้างนอกอีก2ตัวครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่ตัวที่เกิดลูกนะครับ เนี่ยก็ เดี๋ยวจะดูว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ เช็คเพศแล้วก็เข้าผสมเลยครับพ่อพันธุ์ของเรานี่หื่นมากนะครับผสมดีมากทับดีมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผสมกับนิวซีแลนด์ไว้เลยครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเทพื้นใหม่ครับฝนตกมีน้ำนะครับน้ำไหลมานะครับ พี่เต่าของเราก็หิวแล้ว ตัวนี้หูตกนะครับพ่อเป็นฮอลแลนด์ล็อบนะครับแม่เป็นโพลิสนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าโตกว่านี้หูเขาจะตกหรือเปล่านะครับ ดูครับบรรยากาศครับ มืดมาอีกแล้วครับเมื่อวานตกหนักมากเลยนะครับหนักมากๆนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ซ่อมตู้ฟักด้วยครับตู้ฟักมีปัญหานะครับ ว่าจะถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าว่าจะอัปเดตน้องเฮงๆให้ชมนะครับไม่ได้ถ่ายเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตลูกกระต่ายหน่อยเดี๋ยวจำให้ดูนี่ น่ารักดีนะครับนี่ครับ1 สัปดาห์ครับประมาณ1 สัปดาห์เนี่ย ออกมาเขาออกในรูในถ้ำนะครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แม่เขาไปออกในถ้ำนู่นนะครับเนี่ยนะครับท่วมถ้ำมันจะมีกระถางต้นไม้นะครับผมมาควบไว้นะครับเขาไปออกลูกในนู่นนะครับพอออกในนู่นปุ๊บผมก็เอามาใส่ไว้ในปี๊บนี่นะครับ ใส่ไว้ในปี๊บนี่แล้วคราวนี้ฝนมันตกนะครับฝนมันตก ผมก็เลยย้ายมาไว้ในนี่นะครับย้ายมาไว้ในกรงแล้วก็ฟางใส่เอาผ้าใส่นะครับให้เขา มีความอุ่นแล้วก็เอาแม่เข้าไปให้นมนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ ลูกกระต่ายคอกนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตน้องเฮงๆด้วยแล้วก็แม่มะลินะครับก็ใกล้ที่จะคลอดแล้วเหมือนกันนะครับผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับก็พยายามที่จะถ่ายคลิปทุกวันนะครับแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนมันตกหนักมากเลยนะครับหนักมากคือข้างนอกเนี่ยบางบ้านนี่คือหลังคาไปเลยนะครับ <laughs> ลมแรงมากนะครับดีว่าของเราไม่เสียหายอะไรนะครับ ช่วงนี้โหชุ่มชื้นดีเหลือเกินนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม